คนตายส่วนใหญ่เสียใจเสียดายมากที่สุดอยู่ห้าอย่าง หนึ่ง เสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตให้มีความสุขจริงๆ สอง เสียดายที่ไม่ได้ติดต่อเพื่อน สาม เสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวกับคนที่รัก สี่ เสียดายที่ไม่ได้แสดงความรู้สึกจริงๆออกมา ห้า เสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองคาดหวัง แบบที่ตัวเองชอบ แต่ไปใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นคาดหวัง ทั้งหมดทั้งมวลนี้จริงๆปัจจัยหลักๆก็มาจากเรื่องเวลาและเงินนะคะ ถ้ามีเงินมากพอ มีเวลามากพอ เราก็จะมีเวลาไปอยู่กับเพื่อนๆ ไปอยู่กับคนที่รัก มีเงินมากพอก็จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบ ในแบบที่ไม่ได้แคร์ว่ามันจะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่เรารู้ว่าเราชอบอะไรเราเป็นแบบไหน ไม่ต้องมานั่งทำงานในแบบที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่ต้องมาแต่งตัวใช้ของ นะคะ ในแบบที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่ต้องได้มาอยู่ในสิ่งที่ตัวเองแบบไม่ได้ถูกใจ ไม่ต้องได้มากินในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ แก้ปัญหาได้ด้วยการจัดการเวลาและเงินนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันในเพจนี้เราอยู่ด้วยกันในช่องทางนี้นะคะ อิงสนับสนุนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเติบโตทางความคิด เติบโตทางการบริหารการเงินนะคะ แล้วก็ให้คุณค่ากับเวลาค่ะ เพราะว่าพวกเราจะได้ใช้ชีวิตแบบเต็มที่แบบมีความสุขเต็มกำลังแบบที่ไม่ได้มาเสียดายอะไรทีหลัง ทิ้งไว้แค่คุณค่ากับความสุขสงบให้กับที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ สำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ